สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการหนอนในโพรงนะครับ คุณผู้ฟังครับ เชื่อไหมครับว่าความไม่รู้เจ็บได้กว่าความจริง และบนโลกนี้มีการใช้ความรักและความสัมพันธ์เป็นกลอุบายในการฆาตกรรม เรื่องราวในวันนี้เกี่ยวข้องกับศพปริศนาที่น่าเละเทะเหมือนทับทิมที่ปริแตกออก การหาตัวคนร้ายที่ซับซ้อน พร้อมการซ้อนแผนของฆาตกรที่ชาญฉลาดและแนบเนียน คุณจะทำยังไง ถ้ารู้ว่าสามีที่นอนอยู่ข้างๆคุณ หรือภรรยาที่นอนอยู่ข้างๆคุณ ไม่ใช่เขาจริงๆ เรื่องนี้นะครับไม่ใช่แค่เรื่องราว สืบสวนสอบสวนฆาตกรรม แต่มันคือเรื่องราวที่หลอกทั้งหัวใจของเหยื่อและผู้อ่านครับ เรื่องราวที่หยิบมาวันนี้นะครับ ชื่อว่าฆาตกรรมผลทับทิม โดยคุณ edogawa ranpo นักเขียนในตำนานนะครับที่มาก่อนการ เนื้อหา EP นี้นะครับมีเลือด แล้วก็มีเรื่องราวที่น่าเศร้า tragic นะครับ ใครไม่ไหวเนี่ยอาจจะพักก่อนนะครับ แล้วค่อยกลับมาฟังก็ได้นะครับ โอเค ไปเราเริ่มเรื่องกันเลยดีกว่าครับ เริ่มเรื่องมาในญี่ปุ่นนะครับ มีพระเอกของเรานะครับ เป็นคุณตำรวจไปพักผ่อนที่บ่อน้ำแร่นะครับ คุณตำรวจหรือตัวเอกเราเนี่ยครับ มีความชื่นชอบในนิยายสืบสวนสอบสวนมากนะครับ แล้วระหว่างที่พักผ่อนเนี่ยนะครับ เขาก็ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งที่ถือหนังสือสืบสวนสอบสวนอยู่ ทั้งคู่เลยเริ่มคุยกันครับ แล้วก็สนิทสนมกันไวมากๆ เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยชอบนิยายสืบสวนสอบสวนเหมือนกัน ผู้ชายคนนั้นครับ ชื่อว่าคุณอิโนมาตะ ระหว่างที่ทั้งคู่เนี่ยคุยไปคุยมาอย่างถูกคอนะครับ คุณอิโนมาตะก็ขอให้ตำรวจเนี่ยหรือพระเอกของเรานะครับ เล่าว่าในอาชีพการงานของพระเอกทั้งหมดเนี่ยมีเคสไหนที่น่าสนใจ อยากจะเล่าให้เขาฟังไหม ทั้งคู่เลยตกลงคุยกันนะครับ คุณตำรวจพระเอกของเราเนี่ยก็เลยตกลงว่าโอเคจะเล่าเรื่องที่น่าสนใจให้ฟังนะครับ ทั้งคู่เลยเดินไปหน้าผาแถวแถวบ่อน้ำแร่นะครับ เพื่อเป็นการเหมือนกับเซตฉากในการพูดคุยเพิ่ม inner เพิ่ม feel เพิ่มอินนะครับ พระเอกเลยเล่าเรื่องเคสเคสหนึ่งขึ้นมาครับ เป็นเคสชื่อว่าฆาตกรรมกรดกำมะถัน ซึ่ง เคสเนี้ยเป็นเคสที่เกิดขึ้นมานานแล้วเป็น10ปีแล้ว ย้อนกลับไปในเคสนะครับ ฆาตกรรมกรดกำมะถัน setting ของเคสนี้นะครับ เป็นญี่ปุ่นปีไทโชนะครับ คศ 1912 ถึง 1926 ใครที่นึกไม่ออก ให้นึกถึงการ์ตูนที่ชื่อว่า Demon Slayer นะครับ หรือว่าไยบะนะครับ ก็คือเป็นช่วงที่วัฒนธรรมตะวันตกเริ่มเข้ามาในญี่ปุ่นนะครับ นึกถึงไมเคิลแจ็กสันครับ โอเค เคสเริ่มที่ว่าคืนหนึ่งครับ มีตำรวจคนหนึ่งเนี่ยคอยตรวจตรายามกลางคืนตามปกติ แต่ว่าบ้านร้างที่ปกติเนี่ย จะเงียบสนิทและมืดสนิท กลับมีแสงจากเปลวเทียนผ่านกระจกบ้านออกมาครับ ตำรวจคนนั้นเนี่ยเห็นความผิดปกติเลยเข้าไปดู แต่พอเริ่มเข้าไปใกล้ๆเนี่ย แสงสว่างเนี่ยก็เริ่มจ้าขึ้นปรากฏเป็นรูป คนที่อยู่ข้างๆกับแสงสว่างนั้นพอเข้าไปในบ้านครับ เขาก็พบชายหนุ่มผมยาวกำลังวาดรูปอยู่บนผืนผ้าใบอยู่อย่างใจเย็นๆ คุณตำรวจครับด้วยความสงสัยก็เลยค่อยๆเดินเข้าไปดูครับข้างๆชายหนุ่มที่กำลังวาดรูปอยู่นั้นเนี่ยมีก้อนดำๆอยู่เป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มนอนอยู่ แต่ว่าพอเข้าไปดูใกล้ๆแล้วเนี่ยก็พบว่าก้อนดำๆนั้นนะครับ มันคือมนุษย์คนหนึ่งที่นอนอยู่ ตรงนี้ Trigger Warning นะครับ ก้อนดำๆนั้นนะครับคือผู้ชายคนหนึ่งที่สวมกิโมโนดำนอนอยู่แต่หน้าเขาเนี่ยเละเหมือนผลทับทิมสดที่ปริแตกออกเลือดอาบท่วมหน้าเหลวแหลกไม่มีเค้าโครงหน้าคนเหลืออยู่เลย ตำรวจที่เจอศพนะครับ แล้วก็ชายหนุ่มปริศนาเนี่ยรีบโทรไปแจ้งเหตุที่สถานีตำรวจครับ และผู้รับเรื่องเคสเนี่ยครับก็คือพระเอกของเรานี่เองคุณตำรวจที่เล่าคดีนี้นะครับ ตำรวจเนี่ย นำศพที่หน้าเละเหมือนผลทับทิมนะครับไปชันสูตรแล้วก็พบว่าสาเหตุการตายนะครับ มาจากการนำกรดจับกรอกปากผู้ตาย เพราะภายในปากเนี่ยแผลยับเยินกว่าหน้ามากๆนะครับ ถึงตอนนี้เนี่ยตำรวจยังไม่มีหลักฐานเพิ่มเติม นอกจากชายหนุ่มที่วาดรูปในที่เกิดเหตุที่อ้างว่า ตัวเองเนี่ยชอบวาดรูปในบ้านร้างอยู่แล้ว แต่ว่าวันนี้จากปกติที่เป็นบ้านร้างที่โล่งๆกลับมาเจอศพ ชายหนุ่มคนนั้นเนี่ยก็เลยตื่นเต้น แล้วก็ เริ่มวาดรูป ศพนั้น ซึ่งตำรวจก็ให้ข้อสรุปนะครับว่าชายหนุ่มคนนี้มีสุขภาพจิตใจที่ย่ำแย่แล้วก็ไม่คงที่นะครับ และถึงตอนนี้ก็ยังระบุตัวผู้ตายไม่ได้ด้วย เลยไม่มีอะไรคืบหน้าเท่าไหร่ แต่ว่า พอทางเดินของคดีนะครับเริ่มแคบลงก็มีแสงสว่างปลายอุโมงค์ครับโทรมาหาคุณตำรวจของเรา ผู้โทรเนี่ยครับชื่อว่าคุณธนิมุระคินุโยะเป็นผู้หญิงนะครับโทรมาบอกว่า มีความลับต้องการปรึกษาด่วนเกี่ยวกับสามีของตัวเอง ชื่อว่าคุณธนิมุระมันเอมง ซึ่งคุณมันเอมงเนี่ยครับกับคุณตำรวจเนี่ยค่อนข้างสนิทกันอยู่แล้วเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยอ่านนิยายสืบสวนสอบสวนเหมือนกันและสนิทกันตั้งแต่เด็กครับ ซึ่งคุณตำรวจพระเอกของเราเนี่ยไม่รอช้าครับก็รีบมาที่บ้านของคุณคินุโยะเลยครับ ซึ่งหลังจากที่เจอกันเนี่ยครับคุณคินุโยะเนี่ยภรรยาคนสวยของคุณมันเอมงเนี่ยก็รีบโผล่เข้ามาเกาะแล้วก็โวยวายใหญ่โตเลยครับเพราะว่าสามีของเธอเนี่ยหายตัวไป ก็คือคุณมันเอมงเนี่ยหายตัวไปครับ คุณมันเอมงที่ควรจะนั่งรถไฟไปคุยงานในตอนเช้า กลับหายตัวไปในเช้าวันถัดมาหลังมีคนพบศพชายหน้าทับทิม ก็คือ หลังจากที่มีตำรวจลาดตระเวนเนี่ยไปพบศพ และในวันถัดมาเช้าวันถัดมาเนี่ยครับ คุณคินุโยะเนี่ย ก็ทราบว่าคุณมันเอมงเนี่ย ที่ควรจะไปทำงานในเมืองเนี่ยหายตัวไป คุณคิโนโยะนะครับหลังจากที่คุยกับคุณตำรวจไปเรื่อยๆเนี่ย ก็ทำท่าทางแบบอ้อมแอมเหมือนจะปิดบังอะไรสักอย่างแต่สุดท้ายเนี่ยก็บอกกับคุณตำรวจนะครับว่า ผู้ตายเนี่ยคือคู่แข่ง ของร้านขนมตระกูลทานิมุระหรือว่าตระกูลของเธอนะครับชื่อว่าคุณโคโตโนะโซอิจิ ศัตรูของคุณมันเอมงนั่นเองครับ หรือศัตรูของสามีของเธอที่หายไป ตระกูลทานิมุระนะครับหรือว่าตระกูลของ คุณ คินุโยะแล้วก็คุณมันเอมงเนี่ยเป็นตระกูลทำขนมที่เก่าแก่มากๆนะครับขนมมูจินะมันจูซึ่งดังมากๆแต่ว่าจะมีคู่แข่งอยู่ร้านหนึ่งที่ทำมูจินะมันจูเหมือนกัน แต่ว่าก็เคลมเหมือนกัน ว่าตัวเองเนี่ยคือต้นตำรับ สองตระกูลนี้นะครับระหว่างตระกูลทานิมุระแล้วก็ตระกูลโคโตโนะโซอิจิเนี่ย ไม่ถูกกันอย่างมากนะครับไม่มีใครยอมใครกันเพราะทั้งคู่เนี่ย เคลมว่าขนมร้านตัวเองเนี่ยเป็นต้นตำรับ ไม่ถูกกันรุนแรงมากๆนะครับจนเด็กๆของแต่ละตระกูลเนี่ย พอเจอกันเนี่ย ก็ต้องทะเลาะกันจนเลือดตกยางออกกันตลอดนะครับ มีครั้งหนึ่งเด็กชายของสองตระกูลนะครับชอบผู้หญิงคนเดียวกันแต่ว่าเด็กชายที่ชื่อมันเอมงเนี่ยได้หัวใจผู้หญิงคนนั้นไปครองซึ่งก็คือคุณคิโนโยะนี่เอง เลยทำให้เด็กที่ชื่อว่าโซอิจิเนี่ยหรือว่าตระกูลคู่แข่งเนี่ยครับ เสียใจอย่างมากนะครับและความเสียใจของคุณโซอิจิเนี่ยทำให้ธุรกิจร้านขนมของตระกูลนะครับตกต่ำอย่างมาก งานการไม่ทำ เที่ยวนารีร้านก็ตกต่ำเรื่อยๆครับ คุณโซอิจินะครับก็ทำตัวน่ารังเกียจไปทั่วหมู่บ้านเลยครับมากินข้าวบ้านคุณมันเอมงบ่อยๆ ซ้ำยังไปบอกว่าคุณคิโนโยะภรรยาของคุณมันเอมงเนี่ย ว่าไปคบชู้กับตัวเอง ทีนี้ครับ คุณมันเอมงครับที่ปกติเนี่ยสุขุมนุ่มลึกใจเย็นพอได้ยินอย่างนี้หัวร้อนเลยครับ โซอิจิด่าไปทั่วไม่พอนะครับยังส่งจดหมายท้าดวลไปให้คุณมันเอมงด้วยบอกว่าให้มาพบที่บ้านร้างในคืนที่มีการพบเหตุฆาตกรรมนั่นแหละครับ ซึ่งคืนก่อนเหตุฆาตกรรมนะครับ คุณมันเอมงเนี่ยคลุกตัวอยู่ในห้องทำงานทั้งคืน ภรรยาเห็นอย่างนั้นเนี่ยก็เลยโล่งใจที่เห็นสามีตัวเองเนี่ยอยู่ที่บ้าน แต่ก็เริ่มมีกลิ่นตุๆครับเพราะว่าห้องทำงานของคุณมันเอมงเนี่ย มีประตูเชื่อมไปหลังบ้านซึ่งสามารถเดินออกนอกบ้านโดยที่ไม่มีใครรู้ได้ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับ คุณตำรวจและคุณคินุโยะเนี่ยก็ยังไม่ฟันธงได้นะครับว่า คือเพราะต่อให้คุณมันเอมงเนี่ยไปจริง ไปตามดวลจริงๆเนี่ยการฆาตกรรมโดยเอากรดกรอกปากเนี่ยมันก็ น่ากลัวเกินกว่าที่คนปกติอย่างคุณมันเอมงเนี่ยจะทำได้นะครับ พอคุณตำรวจ <laughs> พูดประโยคนี้ออกไปเนี่ย คุณคิโนโยะเนี่ยก็เกิดอาการหน้าแดงนะครับเพราะว่า พอคุณตำรวจเห็นอย่างนั้นเนี่ยก็นึกออกว่าภรรยาตัวเองนะครับเคยไปเที่ยวบ่อน้ำพุร้อนกับคุณคิโนโยะซึ่งภรรยาของเขาเนี่ยก็เห็นว่าคุณคิโนโยะเนี่ยมีรอยแดงแปลกๆเต็มตัว ซึ่งก็แปลได้ว่าคุณมันเอมงสามีของเธอนะครับมีความชอบในการใช้ความรุนแรงทางเพศนะครับ ซึ่ง ด้วยความเกรงใจกลัวว่าคุณคินุโยะจะเป็นทุกข์เนี่ยคุณตำรวจก็เลยปลอบไปแล้วก็แบบไม่เป็นไรแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับแล้วก็กลับสถานีไปไม่ได้บอกอะไรใครนะครับ แต่ว่าถึงสถานีนักสืบประจำสถานีครับก็ได้มาบอกคุณตำรวจว่า ระบุตัวผู้ตายได้แล้ว ผู้ระบุตัวผู้ตายเนี่ยคือคนจากร้านขนมนะครับซึ่งจำกิโมโนของคุณโซอิจิได้ แล้วเช้าวันต่อมาทันทีครับนักสืบคนนั้นเนี่ยก็ไปคุยกับคุณคินุโยะครับ และได้ข้อมูลสำคัญมามัดตัวคุณมันเอมงมาชิ้นหนึ่ง เนื่องจากว่า ช่วงนั้นนะครับมีร้านขนมใหม่ๆเปิดมาเนี่ยมาแย่งส่วนแบ่งการตลาดของร้านขนมในละแวกนั้นเนี่ย เยอะมากนะครับคุณอเนมงเนี่ยเลยร่วมทุนกับร้านขนมอื่นๆในการสร้างโรงงานขนาดใหญ่ มาผลิตขนม เพื่อหวังว่าจะเพิ่มส่วนแบ่งตลาดนะครับ ซึ่งคุณมันเอมงเนี่ยเป็นคนเดียวที่ดูแลเงินส่วนนั้นนะครับ เช้าถัดมาครับหลังเหตุฆาตกรรม คุณนักสืบเนี่ยก็ไปรู้ว่า มีคนถอนเงินส่วนนั้นไปซึ่ง ถึงพนักงานแบงค์เนี่ยจะจำหน้าไม่ได้ว่าเป็นคุณมันเอมงหรือเปล่าแต่ว่านักสืบเนี่ยก็ค่อนข้างมั่นใจครับว่าคนร้ายเนี่ยคือคุณมันเอมงแน่นอน make sense นะครับ ก็คือ คุณมันเอมงแอบหนีออกจากบ้านไปดวล แล้วก็ ฆ่าคุณโซอิจิด้วยการเอากรดกรอกปาก กรอกหน้า กลับมาทำทีปกติที่บ้าน และเช้าวันถัดมาก็ไปถอนเงินที่ธนาคารแล้วก็หายตัวไป ก็คดีก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ว่า หลังเหตุฆาตกรรมครึ่งเดือนครับ คุณคินุโยะเก็บของย้ายของออกจากบ้าน ระหว่างนั้นนะครับคุณตำรวจเนี่ยก็ไปช่วยเก็บของเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าเก็บไปเก็บมา ก็ไปเห็นสมุดบันทึกเล่มหนึ่งครับซึ่งพอสังเกตแล้วเนี่ย เห็นว่าเอ๊ะ หนึ่งในหน้ากระดาษของหนังสือเล่มนั้นนะครับ มันมีรอยนิ้วหัวแม่มือประทับอยู่ ซึ่งพอจ้องไปสักพักเนี่ย คุณตำรวจก็ตกใจนะครับ สายงานของคุณตำรวจเนี่ยครับ คุ้นชินกับการมองลายนิ้วมือมากๆ แล้วเพื่อการ confirm นะครับ คุณตำรวจเนี่ยจึงไปเทียบลายนิ้วมือที่อยู่บนสมุดนั้นน่ะ กับกลักบุหรี่เงิน ซึ่งพอมองดีๆแล้วเนี่ย พอเริ่มมั่นใจเนี่ย คุณตำรวจนะครับก็ไปเรียกคุณคินุโยะมาคุยด้วย แบบเข้มขรึมเคร่งเครียดเลยครับ คุณตำรวจเนี่ย ให้คุณคินุโยะเนี่ย เล่าอย่างละเอียด ว่าคืนนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้าง คุณคินุโยะเนี่ยครับเล่าว่าคืนก่อนพบศพสามีตัวเองเนี่ยเงียบเป็นพิเศษ ไม่พูดอะไรเลย หลังทำงานเสร็จก็กลับมานอนกับเธอตามปกติ แต่มีข้อผิดสังเกตอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ในคืนนั้นครับหลอดไฟเสียพอดี และหลังจากนั้นเนี่ยตอนเช้ามืด ก็ไปส่งสามีตัวเองออกจากบ้านไปคุยงานในเมืองตามปกติ คุณคินุโยะ ไม่ได้เห็นหน้าตาของคุณมันเอมงอย่างชัดๆเลย พอเล่าถึงตรงนี้ครับคุณคินุโยะเนี่ยหน้าแดงแล้วก็หวาดกลัวมากเลยครับเพราะว่า คุณตำรวจเนี่ยได้บอกว่า คนที่หลับนอนอยู่กับคุณคินุโยะในคืนนั้นน่ะ ไม่ใช่สามีตัวเองแต่ว่าเป็นคุณโซอิจิร้านคู่แข่ง ที่ตอนแรกคิดว่าเป็นศพไปแล้ว คุณคินุโยะผู้โชคร้ายนะครับปฏิเสธสุดใจครับแต่ว่าคุณตำรวจเนี่ยได้นำหลักฐานขึ้นมานะครับหลักฐานที่ว่าเนี่ยก็คือลายนิ้วมือบนกระดาษในสมุดเนี่ยและก็กลักบุหรี่เงินในบ้านเนี่ย ตรงกับลายนิ้วมือบนศพ 100% ครับ ลายนิ้วมือในบ้านคุณมันเอมง ของส่วนตัวคุณมันเอมง กับลายนิ้วมือบนศพ ก็สามารถสรุปได้ว่าศพที่คิดว่าเป็นของคุณโซอิจิเนี่ยกลับเป็นคุณมันเอมงครับ ซึ่งตำรวจสรุปนะครับว่า คุณโซอิจิเนี่ย ฆ่าคุณมันเอมงที่บ้านร้าง และนำเสื้อกิโมโนดำของตัวเองเนี่ย สวมให้ศพของคุณมันเอมง และใช้กรดเนี่ย ลาดลงบนหน้าทำให้ดูไม่ได้เลยเพื่อสวมรอยแล้วก็ กลับไปบ้านใช้ชีวิตกับคนที่เขารักนั่นก็คือคุณคินุโยะ ถึงแม้จะเป็นคืนเดียวก็ตาม หลังจากนั้นเนี่ยก็ขโมยเงินลงทุนในตอนเช้าแล้วก็หนีออกนอกหมู่บ้านไปครับ คดีทั้งหมดเนี่ยครับก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ คุณอิโนมาตะเนี่ยกล่าวชื่นชมตำรวจมากเลยครับเพราะว่าเรื่องราวเนี่ยน่าตื่นเต้นมากๆแล้วก็ ชวนลุ้นสุดๆแต่อยู่ดีๆครับ คุณอิโนมาตะก็พูดสิ่งที่ทำให้บรรยากาศเนี่ยมันแย่ลง คุณอิโนมาตะพูดว่า คนร้าย ยังไม่ได้สารภาพเลย ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยเป็นแค่ข้อสันนิษฐานนะครับคุณตำรวจ คุณตำรวจของพระเอกของเราเนี่ยงงเลยครับ แล้วก็รู้สึกไม่พอใจมากๆคุณอิโนมาตะเนี่ยก็พูดไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อยๆเลยครับ เขายังพูดไปอีกว่าการพังทลายข้อสันนิษฐานของคุณตำรวจเนี่ยไม่ยากเลย คุณตำรวจก็ฟังแล้วก็ไม่พอใจครับ ขอฟังคำสันนิษฐานขอฟัง การทำลายนี้หน่อยสิ คุณอิโนมาตะครับพูดว่า คุณมั่นใจได้ยังไง ว่าลายนิ้วมือบนสมุด กับกากบุหรี่เงินไม่ได้จงใจทำขึ้นมา ขอสรุปนิดนึงก่อนนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเรารู้ว่าศพเนี่ย คือคุณมันเอมง ลายนิ้วมือทั้งบนสมุดบันทึก กลักบุหรี่เงินเป็นของคุณมันเอมง และถูกสวมรอยเป็นโซอิจิด้วยการใส่กิโมโนดำ แต่คุณอิโนมาตะครับกำลังท้าทายว่ารู้ได้ยังไง ว่าลายนิ้วมือเนี่ยเป็นของคุณมันเอมง และไม่ใช่คนอื่น คือลายนิ้วมือ ในบ้านเนี่ย เป็นของมันเอมงไม่ใช่คนอื่นได้ยังไง คุณตำรวจพอได้ยินอย่างนั้นครับ ก็รู้สึกไม่พอใจ แต่ก็เถียงไม่ออกครับไม่รู้จะเถียงยังไง คุณอิโนมาตะครับยังพูดอีกว่า ลายนิ้วมือบนสมุดเนี่ยกับกากบุหรี่เงินเนี่ย เป็นของโซอิจิ เพราะช่วงนั้นเนี่ยโซอิจิเนี่ยมาบ้านบ่อยมากๆเลยทำให้ลายนิ้วมือโซอิจิไปอยู่ในของส่วนตัวของคุณมันเอมงเนี่ยไม่ได้ยากอะไรเลย คุณตำรวจเนี่ยครับก็เริ่มสงสัยแล้วว่าเอ๊ะทำไมคนคนนี้พูดเหมือนเห็นสถานการณ์จริงเลยอะไรนี่เป็นใครวะเนี่ย ในขณะที่พูดไปคิดไปนะครับ คุณอิโนมาตะครับก็ถอดฟันปลอมถอดแว่นตาถอดตาปลอมออกครับ พร้อมบอกให้คุณตำรวจเนี่ยมองหน้าเขาดีๆคุณผู้ชมครับ เบื้องหน้าคุณตำรวจเนี่ยครับ แท้จริงแล้วเนี่ยเขาคือเพื่อนอ่านนิยายสืบสวนสอบสวนกับเขาตั้งแต่ยังเด็ก คุณมันเอมงนี่เองครับสรุปแล้วคุณอิโนมาตะคือคุณมันเอมงนี่เองครับ คนที่ตายไปไม่ใช่คุณมันเอมงครับแต่ว่าเป็นคุณโซอิจิถูกแล้วตั้งแต่แรก ในคืนนั้นครับคุณมันเอมงเนี่ย หนีไปจากบ้านด้านหลังไปตามนัดทำการฆ่าคุณโซอิจิและกลับไปใช้ชีวิตปกติ ที่ทำตัวเงียบผิดปกติในคืนนั้นน่ะก็เพื่อให้พระเอก เพื่อนสนิทของคุณมันเอมงเนี่ย คิดไป เองเลยคิดไปไกลเลยว่า ให้มันสอดคล้องกับกลอุบายของเขาครับ ทำให้คุณตำรวจเนี่ยคิดว่า คนที่อยู่กับคินุโยะในคืนนั้นเนี่ยคือโซอิจิแต่จริงๆแล้วก็คือมันเอมงเหมือนเดิมแหละครับ คุณตำรวจเนี่ยพอได้ยินแล้วก็โอ้ จ้องเขม้งเลยครับแล้วก็บอกว่า บอกเรื่องนี้มาทำไม รู้ไหมว่าผมยังเป็นตำรวจอยู่ คุณมันเอมงครับ ก็บอกว่า ฟิลเพ้อแล้วครับ คุณคินิโยะเนี่ยมีนิสัยที่ดีนะแต่ว่าพวกเขาเนี่ยเข้ากันไม่ได้ เลยวางแผนว่าจะเอาเงินก้อนนี้ ไปกับคนรักอีกคนหนึ่ง ซึ่งหลังจากหนีไปได้เนี่ยก็บินไปอยู่ที่จีนนะครับไปศัลยกรรม ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นสักพักหนึ่งก็เริ่มคิดถึงประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็กลับมาญี่ปุ่นแล้วก็เที่ยวอย่างมีความสุขเหมือนโลกมีแค่ เธอกับเขาสองคน แต่คนรักใหม่ของเขาครับที่หนีตามกันมาก็เพิ่งเสียชีวิตไป แล้ว ผมในตอนนี้ก็ไม่มีเหตุผลในการใช้ชีวิตอีกแล้วคุณมันเอมงพูด ไม่กี่อึดใจครับคุณมันเอมงก็กระโดดลงหน้าผาไปกระทบกับสายน้ำ เสียงดังเพล ปรากฏเป็นภาพคล้ายทับทิมที่ปริแตกออก จบแล้วครับคุณผู้ฟัง หนังสือเล่มนี้นะครับ แม้จะเป็นปัจจุบันเนี่ย มันก็ยังมีความสดใหม่อยู่นะ คือผมสปอยยับเลย มันเป็นเรื่องสั้นนะครับ มันต่างกับนิยายยุคนั้นอยู่นะ เรื่องเนี้ย เขียนมานานมากแล้วนะครับ แต่ว่าคือนิยายยุคแบบ วรรณกรรมญี่ปุ่นเก่าๆเนี่ย จะมีความตรงไปตรงมาใช่ไหม แต่ว่า แบบเดาทางได้อะ แต่ว่าเรื่องเนี้ยมัน จะเรียกว่า เดาทางไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ การอธิบายภาพ เห็นภาพละเอียดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็บรรยากาศญี่ปุ่นที่เป็นเหมือน time machine ให้กับผู้อ่านเนาะ เนื้อเรื่องก็เดินเร็วแล้วก็ลุ้นมากๆนะครับ เรื่องนี้นะครับ มันทำให้รู้เลยว่าความไม่รู้เนี่ย แล้วก็เข้าใจผิดหลงคิดไปเองเนี่ย น่ากลัวมาก ตอนผมอ่านเนี่ยครับ ในฉากที่คุณคินุโยะเนี่ย คิดว่าตัวเองนอนกับคนอื่นเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยผมหลอนเลยอะ เพราะว่าระหว่างผมอ่านเนี่ย ผมรู้สึกว่าตัวเองไปอยู่ในสตอรี่นั้นจริงๆครับ ความรู้สึกระหว่างอ่านกับ ตอนเฉลยเนี่ยครับ มันต่างกันคนละขั้วเลยครับ ตอนแรกนึกว่ามันจะเป็นอะไรที่แบบตรงไปตรงมาเนาะ แต่ว่าพอเริ่มเข้าตอนเฉลยนะครับ ก็ทำให้รู้สึกแบบ ขนลุก หลอน นอนไม่หลับไปหลายคืนเลย แล้วก็อารมณ์ระหว่างอ่านนะครับ ช่วงที่รุนแรงที่สุดสำหรับผมเนี่ย จะเป็นตอนที่ คุณคินุโยะคิดว่าตัวเองหลับนอนกับคนอื่นแหละครับ ที่ไม่ใช่สามีของตัวเอง ความไม่รู้ แล้วก็คิดว่ารู้เนี่ยมันน่ากลัวมากนะครับ รองลงมาก็จะเป็นฉากเฉลยว่าคุณอิโนมาตะเนี่ยเป็นคุณมันเอมง มันทำให้เข้าใจว่าแบบโอเค make sense ว่าตอนแรกเนี่ยมันปูมาทำไมเนาะ ว่าไปบ่อน้ำพุร้อนอะไรเงี้ย โอเค หนอนในโพรง EP นี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ลองอะไรใหม่ๆบ้างนะครับ เดี๋ยว EP หน้าจะเป็น หนังสือชิลๆแล้ว ผมก็อ่านหนังสือนิยายสืบสวนสอบสวนได้ไม่ได้บ่อยนะครับ นอนไม่หลับ หลอนนะครับ เวลาอ่าน อะไรแบบเนี้ย อ่านนิยายหรือว่าอ่านอะไรก็ตามเนี่ยครับ จะมีความอินเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าแบบ เหมือนตัวเองไปยืนอยู่ในจุดๆนั้นจริงๆนะครับ เลยแบบ อ๋อ คงจะพักไปอีกสักพักเลยแหละครับ กับฆาตกรรมผลทับทิมนะครับ โอเค EP นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอ ไปก่อนครับ บ๊ายบาย <chuckles>